วันนี้นะครับพาทรงคุณมา ล้างแผลนะครับ แล้วก็มาดูปลาด้วยว้าวปลาใหญ่มาก ปลาสวยมากเลยนะครับก่อนที่จะดูหน้าทรงคุณดีๆนะครับเรามาดูแผลก่อนนะครับ นี่นะครับแผล เมื่อวานนะครับได้มาสดๆร้อนๆเลยจากการไปเหยียบใส่ล่มนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ได้ฉายาใหม่แล้วนะครับ เป็นฮอกดอกครับ ดูนะครับอ้วนๆร้อนๆนะครับไม่สบาย39 องศาครับพร้อมกินครับ นี่เลยครับ
ฮอทดอกเขา
เอารอไหมครับเอาดูหน้าหน่อยครับนี่ เติมให้เดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค์ ดูนี่อาหารปลาเอ็มรัก
ปลา
ปลามาแล้วปลามาแล้ว อ๋อ ว้าว ว้าว
อาหารปลาเหรอลูก
ว้าวเอ็ม ปลาเยอะไหมลูก
เยอะไป
ยงนี่ปลาตัวนี้รอคอยไอ้ยงเนี่ย
นี่นะครับปลาเยอะมากเลยแต่
ยงปลาตัวนี้รอคอยไอ้ยง
นี่ สวัสดีครับ นี่นะครับ อาหารปลา
ไม่กินขวดนะลูก
โอ้ให้ทีเดียวหมดเลย ให้ทีเดียวหมดเลย ให้คุณให้บ้างให้คุณให้บ้างเอ็ม
อ้าวคุณ
<coughs> เอ็มให้คุณเอาให้บ้าง
ไอ้ยงต้องมีมันด้วย
ใช้มือใช้มือจับมือจับมือ
จับจับจับ
มันทำได้เมื่อวานมันก็ไม่ปล่อย
เอาให้เอาให้ โอ้ ปลาใส่นะครับ นี่นะครับทรงคุณนะครับ อดทนมากเลยนะคนนี้ วันนี้ เป็นแผลเมื่อวานแต่หมอนัดเย็บวันนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ บักรุ่น หล่อมากครับความ ไข้นะครับ สูง39 องศาครับ ครับพร้อมกินเลยนะครับ นี่ครับ
กำลังอุ่นๆร้อนๆนะ หมดแล้วนั่น
ปลาโหนี่เรามาอนามัยนะครับ อนามัย สันติสุขนะครับหมู่19ของเราก็ ถือว่าใช้ได้นะครับวิวดี นะครับ
อ่ะ
นี่ครับ นี่คืออนามัยนะครับเราก็โตมาจากที่นี่ตั้งแต่เด็กนะครับ นี่นะครับ เรามีหลักกิโลด้วยนะครับจากนี่ไปแม่จันนะครับ32 กิโลไปเชียงราย62 กิโลนะครับ ไปกรุงเทพน่าจะประมาณ800 กิโลนะครับ เก๊ เราอยู่เชียงรายนะครับเชียงราย โอเคนี่คือคุณครูนะครับครูบุ๋มนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับ <laughs> ผลงานล่าสุดนี่เลยครับ โอ้หล่อมากเลย เอามาอีกอันหนึ่งแล้ว ลงบัญชีไว้ด้วยนะครับ ก็ที่อนามัยเขาก็มี อาหารปลานะครับให้เด็กๆเนี่ยเอามาให้กับ ปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ขวดละ5 บาท นะครับก็เป็นการผ่อนคลายที่ดีนะครับช่วงนี้เป็นโควิดไปไหนไกลไม่ได้เราก็เที่ยวที่บ้านของตัวเองนะครับ นี่ครับพี่เอ็มกับน้องทรงคุณ กับแม่บุ๋มนะครับ วันนี้เรามาล้างแผลนะครับแล้วก็คุณหมอกำลัง รักษาคนไข้อยู่นะครับยังไม่ว่างก็เลยใช้เวลานี้ มา ให้อาหารปลาให้ทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวหมดก็ไปเอาอีก <laughs> ปลาก็
อะไรลูก
นี่นะครับเยอะอยู่นะครับ
ไปแล้วพี่ไม่ต้องไปเอาอะไร
เป็นร้อยครับ
ไปให้ทิ้งอ่ะ
เอาคุณชอบไหม
เอาไปคืน
ชอบไหม
เอ็มทิ้งเอาไปคืน
สนุกไหม สนุกไหมครับ คุณ
โอ้ปลา
ปลาใหญ่ๆ
แล้วเขาจะทำยังไง
ปลาสีอะไร
ล้างมือมันด้วย
ปลาสีอะไร
สีส้ม
มีสีอะไรบ้าง สีส้ม
สีแดง
สีส้ม
สีส้ม สีแดง
สีแดง
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเทา
สีเหลือง
สีเทา
สีเหลือง
สีเทาสีเทา
นะครับ เจ็บขานะครับ
สีเทาไม่ใช่สีเทา
อารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับ
ปลาสีเหลือง สีเหลืองอะไร ข้างไหนอ่ะ สีเทา
โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะเอาความน่ารักน่ารักของเด็กๆนะครับแล้วก็ธรรมชาติที่บ้านของเรา มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผม ครับบ๊ายบายอ่ะคุณบ๊ายบายหน่อยอ่ะคุณ บายเย้ บ๊ายบายปลาด้วย นะครับ